สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดรถดีๆที่เข้ามานะครับ และก็ขอบคุณสมาชิกที่เลือกรถจากช่องทางจากเราเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เอาละครับผมกับ MG HS หนึ่งจุดห้า D ปี สองพันยี่สิบ ครับเพื่อนๆ สีแดงสวยใสตัวรองท็อปครับ น่าใช้ครับ เพราะตัวข้างในเป็นเบาะสีดำทรงสปอร์ต ออปชั่นล้นๆ เท่าเทียมกับตัวท็อปเลยทีเดียว กับวันนี้ราคาต้องบอกว่าคันนี้วิ่งมาเพียง แปดหมื่นสองพัน กิโลครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ รถสภาพนางฟ้าสุดๆ ออปชั่นล้นๆ ไม่ต้องห่วงเลยครับ push start หน้าจอ entertainment ระบบขับขี่ปลอดภัยมีครบครัน รถคันนี้ถือว่าที่สุดของ MG แล้วนะครับ มันได้ตอบตัวของมันเองแล้วครับ วันนี้นะฮะ รถราคาล้านกว่า เอาไปเลยเพื่อนๆสมาชิก ใครเร็วใครได้ ใครมาช้าใครอด ใครจองช้าก็อดเช่นเดียวกัน จองขั้นต่ำ สามพัน บาทผ่านร้าน นัดรับรถขับขี่กลับบ้าน ไม่ว่าจะซื้อสดที่ปลอด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ง่ายๆแบบนี้ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ที่ต้องบอกว่าจอง สามพัน จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ เอาไปเลยครับกับ HS คันนี้ใครหา SUV คุณภาพอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยครับว่าในท้องตลาดคุณหาซื้อไม่ได้ครับ กับไมล์หลักหมื่น ปีใหม่ๆ ได้สีแดงได้ตัวดี ตัวดีเนี่ยขายดีกว่าตัว X ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยไม่ใช่เบาะแดง บางคนชอบทรงสปอร์ตสีดำนะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ชอบซันรูฟตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ เอาไปเลยครับ ใครสนใจรถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ ใครมาก่อนได้ก่อนรถเพิ่งเข้ามาไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง สวยๆ เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำสปาแต่อย่างใดเอามาจอดถ่ายรีวิวให้ รับรองด่วนเลยครับ ใครช้าพลาดแน่นอนครับ